ครับสวัสดีครับพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หาจับเขียดก่อนมื้อนี้ก้านเขียดมาปิ้งก่อน หาเขียดมาปิ้งนะกินลองเบิ่งนี่ ปิ้งเขียดลองเบิ่ง ถึงแล้วบ่ได้กิน หาแนวใหม่ได้บาดนี่หากิน เขียดกินอันนั้นไปได้บาดนี่ พี่น้องเอ้ย ก้านลองเบิ่งก่อนมันเป็นอะไรมันได้บ่ยังบ่ได้ลงก้านจักเทื่อปีนี้ ก้านเขียดก้านกบยังบ่ได้ลงก้านเลยเพราะว่ามัน ต้องนอนแต่หัวค่ำแน่นะ2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็นอนแล้วเพราะว่าเตรียม ตอนเช้าเตรียมลุกกรีดยางแต่เช้า ยามมันตื่นบ่ทัน ของมันนี่ เอาลอง ไปเบิ่งเด้อ ตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หากแจ๊กจังได้ดอกมาสองตัวนี้มานำนี่ มันสิได้ แจ่วบ่บุนี่ มันกวนมันไล่ได้มานี่ ไปลงไปไปเบิ่งก่อน ได้บ่ได้ก็ได้ มาหาก้านพี่น้องเอ้ย อื่น ก้านอื่นพี่น้องเอ้ย นี่ อื่นมันหลายอยู่นี่ อยู่ในสาหางอันนี้ นี่ มุดแล้ว มุดแล้ว มุดแล้วพี่น้อง มุดแล้วไปแล้ว เห็นบ่ นี่อื่น อื่นพี่น้องอื่นอื่นอื่น โอ้โห ไปทางไหนสักตัวนี้ โอ้ยมากันแล้วเว้ยไปกวนก่อน โอ้ย ไปหมดแล้ว ตะกี้หลายๆได้เหลียวมาอยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ ตัวนี้ มาพามาไล่พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย นี่แต่มองนี่ มีหนูบ่ให้มันไล่ โอ้
โอ้ พวกนี้ขนาด
โอ้ย คันพวกนี้บ่กวนนี่หัว แล้วป่านนี้มุดหมดแล้ว นี่ นี่ มุดมานี่ นี่ มันก็ได้ แม่นอีหลี นี่ ตัวบักใหญ่
เพิ่นก็คุบคอเพิ่นพุ้นแหล้ว
ตกหลุม ไปหาหนูก็บ่
เบิดแล้วบัดนี้
เจ้าฮ้อง มากวน หนา หนา จังซี่เลยนี่ โอ้ ไปหาหนู ไปหาหนู อย่ามาไล่ อย่ามาไล่ ไป กินหนูวะมันนี่
บ่เห็นแล้วบัดนี้
เอา เหยียบแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยมันลี้เฮ้ย มาว่ามาไล่กวนมันก่อน
สองพ่อ
สองตัว โอ้ มันโคมแล้วเนาะ เห็นปะ สองตัวพี่น้องเอ้ย เอา เอา ตัดตรงนั้นนะไหม โคมเลย โอ้ย โคม ปิดแล้วบ่ ปิดแล้ว มันมาผ่าก่อนนะ
มันคืออึ้งอึ้งอยู่
เฮ้ย เขาคือมากวนแท้ เขาไล่หยังรู้บาด หาหยัง เอ้า หนูบ่ หนูก็เอา อื่งก็เอาบ่ เอาลองมันก็ได้ เอาหมู โอ้ โพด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  ก็สิได้หลายๆ ดอก หมาพัดมาญาด พี่น้องเอ้ย มันมาบ่ญาดนี่สิได้หลาย ไปมาเมือพี่น้อง โอ้ย บ่ไหวดอก บ่ได้ดอก ก้านเขียดก็บ่ได้ ก้านหยังก็บ่ได้ดอก หมามันมากวดมาไล่ ไล่เขียดไล่อันนั้นลงหมด ไปมาเมือ ไปเจอกันอยู่เฮือนพุ้นละ ฮอดเฮือนเรียบร้อยพี่น้อง นี่เด้ ไปก้านเขียดได้นี่ ได้อื่งอยู่ว่ะ อันนี้จริงอื่งหลายหลาย มันหากเอาบ่ได้นำมัน หมาไปไล่มันก่อน หมาสองตัวนี้ไปนำ มันไปไล่ไปกวน โอ้โห ดี <laughs> ดีซั่น โอ้ เอา ลองเบิ่ง <laughs> โอ้ย ว่าสิไปหาเขียดเนาะ เห็นอึ่งฮ้องหลายในบวกในหนองอันนั้น เลยห้วย ลงไปเบิ่งเนาะ โอ้ อึ่งหลายขนาด บาดนี้หมาหลุมลงไป ไปไล่บาดนี้ โอ้ย ญาติกันกับหมาจะได้ส่ำนี้เลยนี่ จังว่า โอ้ย เสียดายขนาดเลย เอา ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ